The Exit 8 เอาง่ายๆคือเกมจับผิดสิ่งผิดปกตินะฮะ คอยสังเกตรอบๆให้ดี อย่างเช่น มันจะมีรูปหนึ่งอยู่ตรงกำแพงอยู่ดี อยู่ดีมันหายไปหรือกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้เขาเรียกว่าสิ่งผิดปกตินะ เฮ้ย ใครครับ อีดูยิ้มยี่ มีเดี๋ยวพี่ถือไม้กางเขน ไม่ใช่แล้ว พี่ถือไม้กางเขนทำไม เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย หน้าหายเลย หน้าลอยๆของพี่แกหายไปแล้ว ดูมันจ้องดิ ตบ จ้องเหรอ จ้อง ตบนะ ตบ ตบนะ เฮ้ย โลโปสเตอร์ พี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย พี่บ้านพี่เลี้ยงแมวใช่ไหม แมวข่วนหลังพี่เลย
Stop. Ratchet.